สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมพามาชม เจ้า Buck converter นะครับ Buck converter นะ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะขายดีมากเลยแหละ ผมผมก็ใช้นะตัวนี้ผมก็ใช้นะครับ แต่นี่ผมไม่ได้ไปบ้านสวนเนาะ อันนี้ผมอยู่ที่บ้านนะครับ ก็เลยมารีวิวให้ดูนิดนึงว่ามันทำงานยังไง จะตั้งค่ามันยังไง เออ ประมาณนี้เนาะ เจ้าตัวนี้นะครับ เราก็อันนี้ผมต่อจากแบตนะ ผมมีแบตอยู่ในห้องนะครับ เราคิดว่าเป็นเนี้ยเป็นแผงโซล่าเซลล์แล้วกันอ่าแผงโซล่าเซลล์ขนาดสักสองร้อยห้าสิบวัตต์ ประมาณนั้น เพราะว่าไฟแบตผมประมาณยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับ ก็ตีไปเป็นแผงโซล่าเซลล์สองร้อยห้าสิบวัตต์แล้วกันนะครับ ก็ต่อเข้ามานี่ปุ๊บเข้ามาฝั่ง Input อ่าฝั่ง Input ฝั่งนี้นะครับ ต่อให้ถูกขั้วนะครับ บวกลบนะครับ มันจะมีฟิวส์ให้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นป้องกันของเขาก็ดีอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่ง Output อ่า Input Output นะครับ บวกลบมันมีเขียนชัดเจนนะครับ เนี่ยมีเขียนชัดเจน เห็นไหมมีเขียนชัดเจนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ดูดีๆแล้วค่อยต่อนะครับ แล้วมันก็จะมีหน้าจอนะครับ หน้าจอแสดงผลตรงนี้ แล้วก็มี ปุ่ม control ในการปรับการตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมให้หนึ่งตัว พัดลมตัวเล็กๆเนี่ยหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมี แผ่นระบายความร้อนอ่าแผ่นระบายความร้อน เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยมันครบอ่ามันครบ มันจบเลยอ่ะ คือเราซื้อไปเราไม่ต้องไปหาซื้อมิเตอร์เนี่ย ไม่ต้องไปหาซื้อมิเตอร์ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อพัดลมตัวน้อยไม่ต้องนะครับ ตัวเดียวจบเลยนะครับ ตัวนี้ไฟขาเข้าเนี่ย ไฟขาเข้าฝั่งนี้นะ มันรับไฟได้นะครับ มากสุด เจ็ดสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ เจ็ดสิบ โวลต์ ไฟขาออก ปล่อยได้ออกประมาณ หกสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ ทั้งเข้าและออกนะครับ ได้ สิบสอง แอมป์เท่ากันนะครับ สิบสอง แอมป์ ไฟเข้ามาก็ได้ สิบสอง แอมป์ อย่างเงี้ย ไฟออกก็ได้ สิบสอง แอมป์ นะครับ เท่ากัน อ่า ทีนี้ ถามว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย มันใช้ในการทำอะไร อ่า ผมก็จะบอกว่าใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่ อ่า โดยเฉพาะพวกแบตเตอรี่รถยนต์ แบตเตอรี่ deep cycle อะไรประมาณนี้จะดีมากนะครับ ลิเธียมก็ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ อ่า ใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้การชาร์จแบตของมันเนี่ย การทำงานของมันเนี่ย มันจะไม่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่กิน อ่า เขาเรียกกระแส standby มันจะไม่มีนะ พวกเอาไฟ standby ตัวเองจะไม่มีนะครับ มันมีไฟจากแผงวิ่งเข้ามา ปึ้ง มันก็จะเปิดตัวเองแล้วก็ทำการชาร์จแบตเตอรี่ อยู่แบบนี้ วนอยู่แบบนี้ทุกวันนะครับ วนอยู่แบบนี้ทุกวัน ไม่มีการกินไฟแผง เพราะฉะนั้นแล้ว กลางคืนมันจะดับ อ่า กลางวันมันก็จะเปิด นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่สูญเสียค่าสแตนบง standby ต่างๆนะครับ ก็เป็นการพักการทำงานของตัวเครื่องด้วยนะครับ ไฟมาเครื่องทำงานปึ้ง อ่า ไฟหมด อ่า ไฟนั้นหมดปุ๊บ เครื่องกระดับปั๊บ แค่นั้นเองก็จะอยู่อย่างเงี้ยทุกวันนะครับ มันอยู่อย่างเงี้ยทุกวัน ตอนกลางคืนมันก็จะได้พักการทำงานของมันไปนะครับ แล้วก็ใช้ไฟแบตของเราไปตามปกติไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ทีนี้การตั้งค่าจากโรงงานนะ การตั้งค่าจากโรงงานเนี่ย พอเราต่อไฟเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะขึ้นที่ห้าโวลต์ อันนี้คือห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์ ห้าโวลต์ กดโอเค อันนี้แอมป์ อันนี้โวลต์นะครับ วิธีตั้งค่า สังเกตไหมว่าถ้ามันทำงานเนี่ย ไฟตรงนี้จะมันจะขึ้น อ่า มันจะขึ้นนะครับ แล้วเรากดเซตค้างไว้เพื่อการเพื่อตั้งค่านะ กดเซต ปึ้ง อ่า เดี๋ยวขออภัย ปึ๊บ อ่า เรากดเซตทีหนึ่งปึ๊บ อ่า ไฟจะดับนะครับ เรากดเลื่อนขึ้นเลื่อนลง อันนี้คือโวลต์ อ่า สมมติเราชาร์จแบตสิบสองโวลต์ แล้วก็กดค้างไว้ มันจะไปเร็วนะ กดปึ๊บไป จะวิ่งไปเรื่อยๆ แบตสิบสองโวลต์ เราต้องการให้แบตเตอรี่มันเต็มเท่าไหร่ แล้วการแบตเตอรี่มันเต็มเท่าไหร่ เรากดไป เอา สิบสามจุดห้า ละกัน สิบสามจุดห้า โวลต์ เสร็จแล้วเรากดเซตอีกทีหนึ่ง ปึ้ง อันนี้แอมป์ ค่าจากโรงงานเนี่ยมันมาแค่สามแอมป์ แล้วก็ตั้งเพิ่มไป เราจะชาร์จที่กี่แอมป์ เจ็ดแอมป์แล้วกัน อ่า เจ็ดแอมป์แล้วกัน เสร็จแล้วกดโอเค นะครับ ปึ๊บ อ่า ทำงานแล้ว ทำงานแล้ว ไฟออกไปแล้ว ทีนี้ ไอ้ตรงนี้มันคือ อ่า แสดงแอมป์ อ่า แสดงแอมป์ว่าแอมป์ออกไปเท่าไหร่ แต่มันไม่ได้ต่อ output มันก็เลยไม่มีแอมป์ออกนะครับ แล้วกดโอเคทีนึง เป็นการเช็คโวลต์นะครับ โอเคทีนึง เป็นการเช็คแอมป์เนี่ยแบบนี้นะครับ เอ๊ะ มาดูว่า มันจะปล่อยโวลต์ตรงไหม อ่า ปล่อยโวลต์ตรงไหม แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมวัดให้ดู นะครับ อันนี้ผมใช้มือเดียวนะ มันอาจจะ อาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดู สักครู่นะครับ จิ้มลำบาก นะนะนะ ปึ๊บ อ่า หลุด ปึ๊บ อ่า สิบสามจุดห้าเจ็ด อ่า อันนั้นมัน สิบสามจุดสี่เก้า นะครับ สี่แปดสี่เก้า นะครับ ต่างกันนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไปปรับเอาว่า มันเท่าไหร่ แต่ท่านอย่าลืมว่า อ่า การต่อเนี่ย การต่อนะ การต่อ การต่อตัวนี้ผมจะแนะนำนิดนึงว่า ท่านเอาไฟแผงดึงเข้ามาใช่ไหม ดึงเข้ามา อาจจะผ่าน อ่า คัตเอาท์ตัวหนึ่งหรือเบรกเกอร์ก็ได้นะครับ ได้ตัวหนึ่ง แล้วก็ไฟโยงมานี่ปุ๊บ แล้วก็ต่อจากตัวนี้ ไปตัวหนึ่งจะผ่านคัตเอาท์หรือเบรกเกอร์ไหม อันนี้ ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าต้องผ่านตัวหนึ่งคือไดโอด ไดโอด bridge อ่ะ เออ ไดโอด bridge ตัวหนึ่งเพื่อกันไฟแบตนะครับ สมมตินี่เป็นแบตนะ อ่า สมมตินี่เป็นแบต ไฟแบตมันก็จะวิ่งย้อนกลับขึ้นไป อย่างเงี้ย เออ เรา เราต่อไดโอดไว้ตัวหนึ่งก่อนที่จะเข้าแบตนะครับ ต่อไดโอดไว้ตัวหนึ่ง ปึ้ง อ่า ต่อไดโอดไว้ตัวหนึ่งตรงนี้ ทีนี้ เวลาไฟวิ่งเข้ามาก็จะวิ่งผ่านตรงนั้นปุ๊บเข้ามาตรงนี้ปั๊บผ่านไดโอดปุ๊บ แล้วมันจะไม่มีไฟแบตจะไม่มีสิทธิ์ที่จะวิ่งกลับย้อนขึ้นไปตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ต่อไดโอดไอ้ตัวนี้มันจะพังนะครับอ่าไฟมันย้อนขึ้นไปเนาะเราต่อไดโอดนะครับเน้นต้องต่อไดโอด แต่ทีนี้วิธีการปรับการตั้งค่าในการใช้ไดโอดไดโอดบิดเนี่ย เวลาเราต่อเนี่ยแรงดันมันจะหายไป ศูนย์จุดหก โวลต์เสมอ ศูนย์จุดหก โวลต์ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราต้องการตั้งค่าแบตเตอรี่ให้เต็มเนี่ย สิบสามจุดห้า โวลต์เนี่ยนะ สิบสามจุดห้า โวลต์ เราต้องตั้งค่าบวกไปอีก ศูนย์จุดหก อ่า บวกไป ศูนย์จุดหก แล้วมันก็จะเป็น สิบสี่จุดหนึ่ง อ่า สิบสี่จุดหนึ่ง อ่า สิบสี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ปึ้ง แล้วแล้วก็กดโอเคไป ปั๊บ นี่ แบบนี้แบตเราก็จะเต็มที่ สิบสามจุดห้า โวลต์ อ่า โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนี้ ทีนี้หลายคนก็จะถามอีกว่า เออ มัน มันตัดไหม เออ เวลามันเต็มมันตัดไหม ผมบอกเลยว่า มันไม่ตัด นะมันไม่ตัด แค่มันหยุดไหล อ่า มันหยุดไหล เพราะว่าการทำงานของมันก็คือนะครับ การทำงานของไฟฟ้าเลยปกติอะนะครับ เมื่อแบตคุณเนี่ย แบตที่คุณมีเนี่ย มันแค่ สิบสอง โวลต์ใช่ไหม สิบสอง โวลต์ ไอเนี้ยมัน สิบสี่ มันปล่อยออก สิบสี่ เพราะฉะนั้นแล้วแรงดันไฟฟ้ามันก็ต้องไหลไปทางที่ต่ำกว่า อ่า โวลต์ที่น้อยก็เหมือนที่ต่ำ น้ำต้องไหลไปที่ต่ำถูกปะ เออ มันก็ไหลไปที่ต่ำปุ๊บ จนมันไปเต็ม ไปเต็มก็คือแบตกลายเป็น สิบสี่ โวลต์ น้ำก็จะหยุดไหล อ่า น้ำเนี่ยก็เปรียบเสมือน อ่า แอมป์ อ่า เมื่อมันเหลือ สิบสอง โวลต์ใช่ไหม แอมป์ก็จะไหลแล้วตั้งไว้ไหล เจ็ด แอมป์ใช่ไหม เจ็ด แอมป์เนี่ยตั้งไว้ปุ๊บ นะ อ่า ตั้งไว้ เจ็ด แอมป์เนี่ย เจ็ด แอมป์เนี่ยมันก็จะไหลไปเรื่อยๆ จนแบตใกล้เต็ม อ่า จนแบตใกล้เต็ม พอแบตใกล้เต็ม สิบสี่ โวลต์เนี่ย แอมป์จาก เจ็ด แอมป์เนี่ยมันก็จะเหลือ สาม แอมป์ สอง แอมป์ หนึ่ง แอมป์ จนแอมป์กลายเป็นศูนย์ นั่นคือแบตเต็มจริง มันเป็นศูนย์แล้วคือ คือน้ำสองที่เนี่ยมันเท่ากันแล้ว เออ มัน มันอยู่ในระดับที่เท่ากันแล้ว มันแอมป์มันก็จะไม่ไหล เออ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผม ผมบอกว่ามัน ไม่อยากใช้คำว่ามันตัดเนาะ เพราะมันเนี่ยมันไม่ได้ตัด มันแค่หยุดไหลเฉยๆ แต่ถ้าแบตเราเหลือ เอ่อ สิบสาม โวลต์นะ แอมป์มันก็จะไหลเหมือนเดิม แต่อาจจะไม่ไหลเต็ม เจ็ด โวลต์ เพราะ เพราะว่ามัน มันค่อนข้างใกล้เคียงกันเนาะ อาจจะไหลสัก สี่ โวลต์ อ่า สี่ แอมป์ อ่า สาม แอมป์ สี่ แอมป์ อย่างเงี้ย ไหลไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการทำงานของตัวนี้คือมีไฟวิ่งเข้ามาปั๊บ มันก็จ่ายออก อ่า มันก็จ่ายออก มันจะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ พวก charger นะ พวก charger เนี่ย เวลาแบตโวลต์ตกอย่างเช่นเรารีดพลังงานมาเยอะๆเนี่ยแบบพายุเข้าหลายวันฝนตกฟ้าร้องหลายวันชาร์จแบตไม่ได้ แต่เราต้องใช้ใช้แบตในกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย พวก charger เนี่ยถ้าแบตต่ำกว่าสิบโวลต์เนี่ยบางรุ่นมันไม่ทำงาน ส่วนใหญ่ก็เก้าโวลต์ก็จะไม่ทำงาน มันจะมองไม่เห็นแบต เพราะฉะนั้นแล้ว ไฟวิ่งเข้ามานะ ไฟมีตอนเช้ามีแดดใช่ไหมไฟวิ่งปุ๊บผ่านเข้า charger ปั๊บ มันไม่ชาร์จนะ เออ charger ปกติมันไม่ชาร์จนะ เพราะว่ามันมองไม่เห็นแบตแล้ว เพราะแบตโวลต์ต่ำเกินไป แต่ถ้าใช้พวกนี้ หน้าที่ของมันคือ ชาร์จแบต นะรับไฟมาแล้วก็ปล่อยไฟออกไปเพราะฉะนั้นแล้วมีแดดปั๊บต่อให้แบตคุณเก้าโวลต์สิบโวลต์น่ะมันก็ปล่อยไฟให้แบตคุณ มันก็จะปล่อยอยู่งั้นแหละ ปล่อยไปจนแบตคุณจะขึ้นเป็นสิบสี่โวลต์น่ะ แล้วมันถึงจะหยุดชาร์จ มันถึงจะหยุดไหลหยุดไหลผมผมใช้คำว่าหยุดไหลดีกว่าเนาะ มันถึงจะหยุดไหล และแบตก็คือเต็ม แต่การชาร์จแบบนี้ นะครับ มันดีกว่าพวกใช้ ตัวชาร์จสีเหลืองสีฟ้า อ่า มันดีกว่าอยู่แล้วแหละครับ เพราะพวกนั้นมันเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม เนาะ ถ้าใช้ charger แบบนี้นะ โดยการใช้ buck ตัวนี้นะ มันจะเปรียบเสมือน เอ็ม พี พี ที นะแล้วแบตเราจะเต็มจะแน่น อ่า การชาร์จก็ไวขึ้นนะครับ แล้วแบตกดก็จะเข้ม อ่า พอแบตกดมันเข้ม การเก็บพลังงานของมันเนี่ย จากทีแรกเราชาร์จธรรมดาเนาะ เอาแค่มันมันขึ้นว่าเต็ม แต่เราไม่รู้เดี๋ยวว่ามันเต็มเต็มจริงป่ะล่ะ เราก็ไม่รู้ใช่ไหม พอเราใช้พลังงานไปมันก็จะหมดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แต่เราใช้ชาร์จแบบนี้แล้วชาร์จให้มันกดเข้มอ่ะ เออ ให้มันกดเข้ม แบตมันจะเต็มแบบแบบแน่นน่ะ พอเราใช้พลังงานเราจะรู้เลยว่า เออ มัน เออโวลต์มันตกลงยากเว้ย เออ มันตกลงยากกว่าแต่ก่อนเว้ย อ่า คนใช้จะรู้ดีในข้อนี้นะครับ คนใช้จะรู้ดีนะครับ ผมก็ลองมาแล้ว เอาไปชาร์จแบตรถยนต์นะครับ ก็ ก็จริง รู้สึกว่าใช้ไฟได้นานขึ้น ประมาณ ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ ไอ้ตัวนี้ก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่ง ถ้าใครเอาไปแล้วใช้ไม่เป็นนะครับ ใช้ไม่เป็น ข้อเสียของมันคือ เมื่อตัวมันดับ เมื่อตัวมันดับ มันจะกลับไปสู่การตั้งค่าโรงงานเหมือนเดิม ก็คือ ห้าโวลต์เมื่อกี้เนี้ย อ่า ห้าโวลต์เมื่อกี้เนี้ย วิธี วิธีให้มันจำนะครับ ให้มันจำก็คือกด กดเซตค้างไว้ ปึ้ง มันจะขึ้น เนี่ย เอฟ ศูนย์ อ่า กดโอเคหนึ่งครั้ง ปึ๊บ ขึ้น เอ็น เอส ศูนย์ กดโอเคอีกหนึ่งครั้ง ปึ๊บ เรียบร้อย แค่นี้มันก็จำการตั้งค่าของเราไว้แล้ว เพราะฉะนั้น ต่อให้กลางคืนนะครับ กลางคืนมันดับปุ๊บ อ่า ตอนเช้าแสงแดดส่องมา ฟึ้ง ไฟวิ่งเข้ามา ฟึบ มันติด มันก็จะกลับสู่ค่านี้นะครับ เพราะมันจำค่านี้ไว้แล้ว มันก็จะกลับคืนสู่ค่านี้ มาแล้วกลางคืนเนี่ย มันก็จะไม่กินกระแส standby ของมันนะครับ มันจะไม่กินกระแส standby ของมัน แค่มีแดด มันก็ทำงานแล้วก็ชาร์จ มีแค่นั้น กลางคืนมันก็ปิด อ่า กลางคืนมันก็ปิด นะ เหมือนที่ผมพูดไว้ กลางคืนมันก็ปิดมาแล้วมันก็เป็นการพัก พักตัวมันเองด้วย ไม่ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า มันก็ดีนะครับ มันก็ดี โอเคนะครับ การตั้งค่าก็มีแค่นี้ในสิ่งที่เราต้องใช้ มันก็จะมีการตั้งค่าแบบล็อกคีย์ล็อกอะไรผมเอ่อ ผมว่าไม่ต้องไปตั้งค่าหรอกนะครับ ผมไม่ต้องไปตั้งค่าหรอกเพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเดี๋ยวบางคนปลดคีย์ไม่เป็นเดี๋ยวมีปัญหาอีกนะครับ เราตั้งไว้แบบนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ฟังก์ชันการทำงานก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวมันเองถ้ามันร้อนนะ ถ้ามันร้อนเนี่ยพัดลมมันจะติด อ่าพัดลมมันจะติดอัตโนมัตินะครับ มันจะทำงานเองอัตโนมัติเมื่อเมื่ออุณหภูมิมันถึงที่มันกำหนดมันก็จะหมุนปื๊ดเป่าความร้อนออกไป แล้วตัวนี้สะดวกมากกับการใช้งานนะครับ สะดวก ถามว่า เราชาร์จแบตระบบยี่สิบสี่โวลต์ได้ไหม ชาร์จได้อ่าชาร์จระบบยี่สิบสี่โวลต์ได้ นะครับ เพียงแค่เราต่อแผงให้มากกว่าระบบยี่สิบสี่เราชาร์จระบบยี่สิบสี่เราชาร์จเต็มเท่าไหร่เราชาร์จเต็มยี่สิบเจ็ดใช่ไหม เราต่อแผงให้มันมากกว่ายี่สิบเจ็ดโวลต์ อ่าหรือใครมีอ่าแผงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งร้อยสิบวัตต์โวลต์จะมาประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบโวลต์ใช่ไหม ก็จับมาอนุกรมกันสองแผง อ่ามันจะได้ประมาณสามสิบหกโวลต์ถึงสี่สิบโวลต์ประมาณนั้นหรือหรือจะใช้แผงสามร้อยวัตต์แผงเดียวก็ได้เพราะโวลต์มาประมาณสี่สิบกว่าโวลต์อยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ต่อเข้ามาปั๊บแล้วเราก็ปรับปรับเซต เซตไป อ่าเซตปุ๊บเนี่ยวิ่งไป เห็นไหมแล้วก็ปรับได้ปุ๊บไประบบยี่สิบสี่ อ่ายี่สิบสี่เราต้องการแบตเต็มเท่าไหร่ แต่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็แล้วแต่ท่านนะครับอ่านี่ผมปรับเป็นยี่สิบหกแล้วกัน ปั๊บยี่สิบหก ก็กดโอเคปึ้งเรียบร้อยทำงานแล้วเห็นไหม ท่านก็ใช้แบตยี่สิบหกได้แล้วอ่าไอ้ระบบระบบยี่สิบสี่โวลต์ได้แล้วเออเพราะฉะนั้นแล้วท่านซื้อมันตัวเดียวนะครับ ชาร์จได้ทั้งสิบสองและยี่สิบสี่โวลต์ อ่ามันใช้งานสะดวกอ่ามันใช้งานสะดวกมาก หรือ หรือ นะครับหรือ แบตท่านเนี่ย อ่าท่านใช้ยี่สิบสี่อยู่ใช่ไหมท่านใช้ยี่สิบสี่อยู่แบตท่านน็อกลูกหนึ่งอ้าวมันเสียมันน็อกน็อกลูกหนึ่ง เออใช่ไหมท่านท่านทำไงอ่ะมันมันน็อกอ่ะใช่ไหมท่านก็ต้องถอดแบตออกแล้วก็เอาแบตไปเปลี่ยน แต่ในระหว่างท่านถอดแบตออกอ่ะท่านก็ปรับ นะครับถอดออกก่อนนะแล้วท่านก็มาปรับตรงนี้ อ่าปรับตรงนี้ ปรับให้มันกลับไปเป็นระบบสิบสองโวลต์ เพราะว่าระหว่างที่ท่านไปเปลี่ยนแบตนะครับ มันก็จะชาร์จไฟอยู่ อ่ามันก็จะชาร์จไฟอยู่ระบบท่านก็จะไม่ล่มเห็นไหม อ่าระบบท่านก็จะไม่ล่มเพราะมันชาร์จไฟอยู่ แล้วก็กดปุ๊บโอเคไป นี่ท่านท่านเอาแบตอีกลูกหนึ่งระหว่างท่านเอาไปเปลี่ยนที่ร้านค้าใช่ไหมเออเอาเปลี่ยนที่ร้านแบต ไอ้แบตลูกที่ที่อยู่เนี่ยเนี่ยแบตลูกที่อยู่แบบนี้ มันก็ยังชาร์จอยู่มีแดดมันก็ชาร์จอยู่นะครับไฟท่านก็ไม่ไม่สูญเสียไประบบไม่ล่มนะครับระบบไม่ล่ม หรือใครจะไปประยุกต์ชาร์จกับแบตเอ่อ แบตอื่นๆที่ที่ต่ำกว่า สิบสามโวลต์ได้ไหมได้ ได้นะครับชาร์จต่ำสิบสามโวลต์ได้นะครับ ท่านก็ลองเอาไปปรับการใช้งานดูผมว่าใช้แบบนี้ดีกว่าเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะครับระบบโซล่าเซลล์ที่คุ้มค่าที่สุดก็คือ การใช้งานระบบนั้นๆยืดหยุ่นได้หลายแบบพลิกแพลงได้หลายอย่างโดยการใช้อุปกรณ์แค่ตัวเดียว อ่าใช้อุปกรณ์ที่ตัวเดียว คือผมจะไม่ค่อยบอกว่าเอ้ยตัวนี้คืนทุนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่คืนทุนกี่เดือนกี่ปีใช้ไฟกี่หน่วยผมจะไม่มองอย่างนั้นนะครับบางอุปกรณ์เนี่ย มันดูว่ามันมันจะคืนทุนได้น้อยแต่เฮ้ยอุปกรณ์ตัวเดียวมันใช้ได้หลายอย่างว่ะ กับอุปกรณ์ที่ท่านที่ซื้อมาอันเดียวแบบนี้แต่มันทำได้แค่อย่างเดียวอ่ะ ผมก็มองมันไม่มันมันยังไม่คุ้มอ่ะ พอเราจ่ายเงินไปปั๊บเราใช้มันได้แค่อันเดียวอย่างเดียว ปรับอะไรก็ไม่ได้ยืดหยุ่นอะไรก็ไม่ได้อย่างเงี้ย ผมมองว่ามันไม่คุ้ม เออแต่ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย เฮ้ยเราปรับได้เว้ยเราจะเอาไงวะเราปรับได้เว้ยเออเราเลือกดิเราปรับความถี่ได้เออปรับความถี่ได้ เอาเท่าไหร่อ่ะ สิบสามจุดห้า สิบสี่จุดห้า เออ สิบห้าจุดห้า เออหรือว่าคนจะ อ่าเพิ่มไปเพิ่มไปเป็นยี่สิบสี่อย่างเงี้ยยี่สิบสามโวลต์ก็ได้มันคือมันมันยืดหยุ่นเนี่ยมันปรับได้ถี่อ่ะ ถ้าท่านใช้ charger ธรรมดาใช่ไหมมันก็จะเลือกได้แค่สิบสองกับยี่สิบสี่ ประมาณนั้นบางตัวก็ได้ได้สองระบบสิบสอง ยี่สิบสี่บางตัวก็ได้แค่ระบบเดียวคือสิบสองโวลต์ใช่ไหม เวลามีปัญหาแบตน็อกแบตอะไรก็ไม่ชาร์จแล้วเจ๊งแล้วมองไม่เห็นแบต เออท่านก็ต้องเอาไปหาไปชาร์จแบตที่อื่นอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันไม่ต้องห่วงอ่ะ มันชาร์จแล้วอย่างกลางคืนมันปิดตัวเองด้วย ไฟไม่มีไงมันก็ปิดตัวเองไง พูดพูดเหมือนดูดีนะเออคือไฟไม่มีมันก็ปิดนะครับไม่กินกระแส standby อ่าปิดการทำงานตัวมันเองได้ได้ได้พักผ่อนไปอ่าได้พักผ่อนไปอายุมันก็จะอยู่นานขึ้นนะครับ ประมาณนี้ส่วนการชาร์จแบตอ่าการชาร์จแบตผมแนะนำนิดนึงว่า ถ้าแบตแปดสิบแอมป์แบตหนึ่งร้อยแอมป์นะผมให้ตั้งค่าประมาณแปดแอมป์ถึง สิบแอมป์ ประมาณนั้นแปดถึงสิบแอมป์นะครับตั้งตั้งขาออกเนี่ยแปดถึงสิบแอมป์นะครับประมาณนั้นแต่ท่านถ้าท่านมองว่ามันเร็วไปท่านก็ลดลงมาอาจจะเป็น เจ็ดถึงแปด แอมป์ประมาณนี้เออก็ได้ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้การที่ท่านตั้งแอมป์สูงๆเช่นไปเต็ม max มาเลยสิบสองแอมป์เนี่ยผมไม่แนะนำนะเพราะว่ามันจะทำงานหนักแล้วมันจะเกิดความร้อนสูงนะครับให้ตั้งแค่แปดถึงสิบแอมป์ก็พอเหลือให้มันหน่อยสักสักสองแอมป์อ่ะเออเหลือให้มันหน่อยนะครับและการที่ท่านชาร์จแบตเร็วๆมากก็ไม่ดีนะครับไม่ดีผมบอกเลยว่าไม่ดี ชาร์จช้าๆแน่นๆนะครับชัวร์ๆดีกว่าแบบไปชาร์จเร็วๆลุ่มหลวมนะครับ เออดีกว่าไปชาร์จอย่างนั้นขนาดผมมีแบตลิเธียมนะมีแบตลิเธียมชุดหนึ่งที่อยู่ที่ที่ที่สวนนะ อ่า แบตหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ผมตั้งชาร์จแค่ยี่สิบแอมป์เองขนาดแบตลิเธียมนะเออ ชาร์จแค่นั้นพอแล้วอย่าไปชาร์จแบตเยอะนะครับ แบตกรดแบตเจลผมแนะนำให้ชาร์จที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้จะแจ่มมาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะจะแจ่มมากเลยแล้วแบตท่านจะแบบโหมันแน่นปึกกรดมันเข้มเออมันเจ๋งอ่ะแล้วแบตจะไม่ร้อน เวลาท่านชาร์จแบตกรดแบตอะไรพวกนี้เวลามันร้อนเนี่ย แบตท่านจะอยู่กับท่านไม่นานแล้วมันก็เต็มไม่จริงนะครับ พยายามชาร์จแบตอย่าให้มันเกิดความร้อนมากนั่นก็คือชาร์จช้าๆแต่ชัวร์ๆนะผมเคยพูดไว้ชาร์จช้าๆแต่ชัวร์ๆอ่า โอเค คลิปนี้ก็ คงจบการเท่านี้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งก่อนอีกอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าผมตั้งค่าไว้เมื่อกี้เนี้ยมันจะกลับมาค่าเดิมไหมเดี๋ยวผมถอดสายออกก่อนนะมันอาจจะมีการ spark สักเล็กน้อยนะ spark สักเล็กน้อยอ่ะผมถอดออกแล้วนะ ต่อแล้วนะแป๊บ เห็นไหมกลับมาค่าเดิมแล้วเห็นไหม แล้วเวลา แดดหมดกลางคืนก็ดับพอตอนเช้ามามันก็ติดแล้วมันก็ชาร์จอ่าโอเคจบนะครับประมาณนี้นะครับอ่า โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ